จากตอนที่แล้ว ในพระนครปัญจาละนั่นเอง มีนักบวชหญิงคนหนึ่งเป็นบัณฑิต ฉลาดในอรรถและธรรม นามว่า พระแม่เพรี ซึ่งเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าจุลนี ในฐานะนักบวชประจำราชสกุล อยู่มาวันหนึ่ง พระแม่เพรีเข้ามาฉันในวังตามปกติ ครั้นเสร็จภัตกิจแล้ว ก็เดินออกจากวังด้วยท่วงทีสำรวม เป็นเวลาพอดีกับที่มโหสถกำลังจะขึ้นเฝ้าพระเจ้าจุลนี พระแม่เพรีดำริว่า เราจะทดลองดูซะหน่อยว่า เขาน่ะเป็นบัณฑิตหรือไม่ใช่บัณฑิต จึงแบมือเหยียดออกไปข้างหน้า ความหมายในใจว่า ท่านน่ะมาอยู่ที่นี่ พระองค์ทรงอุปถัมภ์ท่านเป็นอย่างดีหรือไม่ล่ะ มโหสถจึงกำมือยื่นให้ มีความหมายว่า ท่านผู้เจริญ จนถึงบัดนี้นะพระองค์ก็ยังมิได้พระราชทานสิ่งใดๆ นอกเหนือจากที่ทรงพระราชทานให้แล้วขอรับ พระแม่เพรีจึงยกมือขึ้นลูบศีรษะ ต้องการสื่อสารว่า แน่บัณฑิต ก็ในเมื่อท่านลำบาก เหตุใดจึงไม่บวชเหมือนอย่างอาตมาล่ะ มโหสถจึงเอามือลูบท้อง พระแม่เพรีก็รู้อีกเช่นกันว่า บัดนี้มโหสถยังไม่พร้อมที่จะบวช เพราะยังมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูบุตรภรรยา พระแม่เพรีจึงชื่นชมยินดีเป็นอันมาก ที่ปัญจาลนคร ได้มีนักปราชญ์ราชบัณฑิต มาสถิตอยู่เป็นมิ่งขวัญ เหตุการณ์ทั้งหมดที่มโหสถได้พบกับพระแม่เพรี ณท้องพระลานนั้น ก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาของเหล่าบริวารคนสนิทของพระนางนันทาเทวี ทั้งหมดจึงพากันไปเฝ้าพระนางนันทาเทวีถึงพระราชวัง ขณะนั้น พระนางนันทาเทวีแต่งพระองค์เสร็จแล้ว ก็ประทับนั่งเหนือพระแท่น สตรีเหล่านั้นเข้าไปยังพระตำหนักแล้ว ก็รีบถวายบังคมแล้วพลางทูลว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า หม่อมฉันน่ะมีเรื่องสำคัญจะมากราบทูลเพคะ เจ้ามีเรื่องอะไรกันหรือ เกี่ยวข้องกับมโหสถหรือไม่ล่ะ พระนางทรงซักด้วยความสนพระทัย เกี่ยวด้วยแน่นอนเพคะ เมื่อสักครู่นี้เองน่ะ พวกหม่อมฉันเฝ้าติดตามดูพฤติกรรมของมโหสถ เห็นมโหสถทักทายพระแม่เพรีด้วยภาษาใบ้ ทำไม้ทำมือกันใหญ่ แต่ก็ไม่เห็นว่าจะพูดคุยอะไรกันเลย น่าสงสัยเหลือเกินเพคะ อย่างไรกันที่ว่าทำไม้ทำมือน่ะ พระนางตรัสซักด้วยร้อนพระทัย สตรีนางหนึ่งรีบทูลว่า พระแม่เพรีน่ะ แบมือยื่นไปข้างหน้า ส่วนมโหสถก็กำมือแล้วยื่นออก พอพระแม่เพรียกมือลูบศีรษะ มโหสถก็เอามือลูบท้อง พวกหม่อมฉันน่ะตีความหมายไม่ออกจริงๆเพคะ หม่อมฉันว่าคงไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนละเพคะ ถึงต้องพูดกันด้วยภาษาใบ้ เพื่อมิให้ใครรู้ อีกนางหนึ่งกล่าวเสริมขึ้น นั่นสิ ต้องเป็นเรื่องร้ายแน่ทีเดียว นี่พระแม่เพรีรู้จักกับมโหสถมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หรือพระแม่เพรีของเราน่ะ เป็นพวกเดียวกับมโหสถ พระนางรับสั่งด้วยทรงฉงนพระทัย หม่อมฉันก็คิดเช่นนั้นเพคะ เป็นไปได้ไหมเพคะ ที่คนทั้งสองน่ะคบคิดกัน เพื่อปลงพระชนเจ้าเหนือหัวของเรา แล้วครองบัลลังก์เสียเองน่ะ พระนางทรงตกพระทัย เปล่งพระอุทานขึ้นว่า พระแม่เพรีน่ะหรือ เป็นไปได้หรือเนี่ย พระแม่เจ้า จะไปเอาอะไรกับนักบวชล่ะเพคะ ความมักใหญ่ใฝ่สูงน่ะ ไม่เข้าใครออกใครหรอก ถึงแม้จะบวชแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสละโลกียสุขกันได้ทุกคน ที่บวชแต่กาย ยังไม่ได้บวชใจน่ะก็มีถมไป หรือไม่พระแม่เพรีเนี่ย ก็อาจถือเพศนักบวชบังหน้าก็เป็นได้นะเพคะ หญิงนางนั้น ยังมิทันจะกล่าวจบ อีกนางหนึ่งก็รีบต่อเติมเสริมความว่า เห็นจะจริงเพคะ หม่อมฉันว่าพระแม่เพรีน่ะ คงรู้จักกับมโหสถมานานแล้วล่ะ และคอยนำเอาความในวัง ไปบอกแก่มโหสถอยู่บ่อยๆก็ได้นะเพคะ ข้าแต่พระแม่เจ้า โดยปกติวิสัยของมนุษย์ เมื่อมีความต้องการ ก็ย่อมต้องบำบัด เมื่อมีสิ่งเร้า ก็ย่อมมีการตอบสนอง มโหสถฉลาดเห็นป่านนั้น ต่อให้เป็นพระแม่เพรีก็ตามทีเถอะ มีหรือที่จะไม่ยอมรับข้อเสนอของมโหสถน่ะ ในเมื่อต่างคนก็ต่างมีผลประโยชน์ร่วมกัน อะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละเพคะ พระนางนันทาเทวีสดับดังนั้น ก็ทรงนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เหมือนกำลังทรงตริตรองอะไรสักอย่างหนึ่ง ครั้นแล้วจึงรับสั่งขึ้นว่า น่าคิดเหมือนกัน มโหสถน่ะ เห็นจะคิดการใหญ่เป็นแน่ เราพอจะทราบแล้วล่ะ ทราบอะไรหรือเพคะ บริวารหญิงทูลถาม ก็การที่พระแม่เพรีน่ะแบมือเหยียดออกไปนั้น คงหมายความว่า เหตุใดจึงไม่จัดการพระราชาให้ราบเรียบเสียล่ะ ต้องปราบเสียให้เลี่ยนเตียนเหมือนฝ่ามือน่ะ มโหสถกำมือตอบน่ะ ก็คงหมายความว่า จะต้องจับให้มั่นคั้นให้ตาย หากทำละหลวมไปเนี่ยอาจเป็นเรื่องได้ แล้วที่พระแม่เพรีลูบศีรษะ ก็คงต้องหมายความว่า จับดาบ แล้วตัดพระเศียรชิงเอาราชสมบัติเสียเลยเป็นไร ทุกอย่างจะเป็นอันสิ้นสุด แต่ที่มโหสถกลับเอามือลูบท้องนะคงจะค้านว่า ต้องตัดกลางลำตัว ถึงจะดี คนเหล่านี้น่ะช่างร้ายกาจนัก เหล่าหญิงบริวารพากันตกอกตกใจ ทูลถามขึ้นพร้อมกันว่า แล้วเราควรทำอย่างไรกันดีล่ะเพคะ พวกเจ้าก็จงกราบทูลพระราชาสิ จะได้เป็นความดีความชอบของพวกเจ้า ที่สู้อุตสาห์สอดส่องป้องกันภัยที่จะมาถึงพระองค์น่ะ พระนางตรัสในที่สุด สตรีทั้งสามนาง รับพระสวนีแล้ว ก็รีบพากันไปเฝ้าพระเจ้าจุลนี กราบถวายบังคมแล้ว ก็ทูลเรื่องราวทั้งหมดตามที่พวกตนได้เห็นมา แต่ก็ไม่ลืมที่จะแปลความหมายในสิ่งที่พวกตนเห็น เหมือนอย่างที่พระนางนันทาเทวีตรัสไว้ ครั้นแล้ว จึงกราบทูลเสริมอีกว่า ข้าแต่พระทูลกระหม่อม ขอพระองค์อย่าได้ทรงลังเลพระทัยอยู่เลยเพคะ ทางที่ดีน่ะ พระองค์ควรจะรีบจัดการฆ่ามโหสถซะโดยเร็ว เพราะหากทรงชักช้าอยู่ ก็จะมิทันการนะเพคะ ส่วนว่าพระเจ้าจุลนี จะทรงหลงเชื่อคำเพชรทูลของเหล่าสตรีทั้งสามนางหรือไม่ แล้วพระองค์จะมีวิธีวินิจฉัยอย่างไร โปรดติดตาม